ทุกคนเปิดตาได้แล้วครับ
ไหนล่ะเรือนหอลูกสาวฉัน
พี่ฟุกเล่นตลกอะไรกับนุชเนี่ย
ก็นี่แหละนุชเรือนหอของเรา
ไหนบอกว่าบ้านพี่รวยไงแค่เรือนหอดีๆแค่เนี้ยยังไม่มีปัญญาจะสร้างเลย โชคดีนะที่ขอดูเรือนหอก่อนไม่งั้นถ้าแต่งงานไปต้องอับอายขายขี้หน้าเขาแน่
ทำไมพี่นิสัยไม่ดีเลยครับ
ไอเด็กบ้าคุณแม่คะดูมันพูดสิคะ
ลูกเต้าเหล่าใครทำไมไม่สั่งสอนให้มันดีๆ
ใช่ค่ะพ่อแม่คงทำแต่งานไม่มีเวลาสั่งสอนลูกแน่ๆ
มาครับ ผมเก็บบอลมาแล้ว
เอาเตะมาเลยลูกเตะมาเลย อ้าว อืมเออ
นี่ลุง วันหลังหัดสั่งสอนลูกหลานให้มันดีๆหน่อยนะ
มีเรื่องอะไรกันเหรอ
พี่คนนี้เขาโยนบอลผมทิ้ง เขานิสัยไม่ดีครับ
แกนั่นแหละที่นิสัยไม่ดีนี่มันสวนสาธารณะนะให้คนเดินเล่นแกจะมาเตะบอลอย่างนี้ได้ยังไง
พ่อแม่คงไม่มีเวลาสั่งสอนนะสิถึงได้ทำนิสัยก้าวร้าวแบบนี้
ใจเย็นๆนะหนู ลุงขอโทษแทนเด็กคนนี้ด้วย
ทำผิดก็ให้ขอโทษเองสิจะไปขอโทษแทนมันทำไมก็เพราะสั่งสอนอย่างนี้ไงเด็กมันถึงได้ใจอ่ะ
ผมขอโทษครับ
ดีมากวันหลังก็อย่าทำแบบนี้อีกล่ะ
นี่เธอเพิ่งย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้เหรอ ฉันไม่คุ้นเลยอ่ะ
ใช่ครับ ผมเพิ่งมาซื้อบ้านที่นี่
สภาพอย่างเธอ ไม่น่าจะซื้อที่นี่ได้นะบ้านราคาตั้งเป็น10 ล้าน
คุณแม่คะเดี๋ยวนี้เขาผ่อนกันคุณลุงเขาอาจจะซื้อแล้วให้ลูกผ่อนเอาก็ได้
จริงสิแม่ก็ลืมคิดไป
ไปเถอะค่ะคุณแม่อย่าเสียเวลาเลย
ทุกคนเปิดตาได้แล้วครับ
นี่มันอะไรกัน ไหนล่ะเรือนหอลูกสาวฉัน
นี่พี่ฟุกเล่นตลกอะไรกับนุชเนี่ย
ก็นี่แหละนุชเรือนหอของเรา
นี่พี่จะบ้าเหรอบ้านเก่าๆโทรมๆแบบนี้นะใครจะไปอยู่ได้
ทำไมอะนุช ถ้านุชไม่ถูกใจเดี๋ยวเราเก็บเงินสร้างบ้านใหม่ก็ได้นะเอาแบบที่นุชถูกใจเลย
นุชไม่เอาด้วยหรอกค่ะทำไมนุชต้องมาเสียเงินสร้างเรือนหอเองด้วยล่ะคะ
เรือนหอมันเป็นหน้าที่ของผู้ชายที่ต้องสร้างมาให้ลูกสาวฉันช่วยอย่างเงี้ยมันไม่เอาเปรียบไปหน่อยเหรอ
คือก็ผมเพิ่งเรียนจบมางานก็ยังไม่ได้ทำคุณแม่กับนุชช่วยรอหน่อยได้ไหมครับ
ไหนบอกว่าบ้านพี่รวยไงแค่เรือนหอดีๆแค่เนี้ยยังไม่มีปัญญาจะสร้างเลย
แม่ว่ามันไม่รวยจริงหรอก แกโดนหลอกแล้วยายนุช
นุชในตอนที่อยู่เมืองนอกนุชบอกว่าถ้าเราแต่งงานกันนุชจะช่วยกันสร้างครอบครัวไง
แต่หนูไม่ได้บอกว่าจะมาทนลำบากกับพี่แบบนี้
สร้างครอบครัวกับแกเนี่ยนะ ชาตินี้ลูกสาวฉันจะได้สบายหรือเปล่าก็ไม่รู้ อุตส่าห์ส่งไปเรียนจบจากเมืองนอกเมืองนา ฉันลงทุนกับแกไปเยอะนะยายนุช
นุชผิดเองแหละค่ะคุณแม่ ตอนแรกก็คิดว่ารวยที่ไหนได้
พี่ขอโทษนะนุชที่ไม่ได้มีเหมือนคนอื่นเขาอะ
แกใจเย็นก่อนนะนุชฉันว่าที่สามีแกพูดอ่ะก็ถูกแล้ว
สามีอะไรกันยายมิ้น ฉันยังไม่ได้แต่งงาน แล้วก็ไม่คิดจะแต่งด้วย คนจนๆแบบเนี้ย ฉันไม่เอามาเป็นคู่ชีวิตหรอก
ดีแล้วล่ะลูก ลูกสาวแม่ทั้งเก่งทั้งสวยแบบนี้อีกหน่อยก็มีคนดีๆเข้ามาให้เลือกเยอะแยะ
ค่ะคุณแม่ โชคดีนะ ที่ขอดูเรือนหอก่อน ไม่งั้นถ้าแต่งงานไป ต้องอับอายขายขี้หน้าเขาแน่
แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน คืนถ้าพี่แต่งกับนุชไปก็คงไม่ดี เพราะดูแล้วนุชกับคุณแม่เนี่ยก็คงจะหวังแต่ทรัพย์สมบัติของผมสินะครับ
แกคิดว่าลูกสาวฉันจะเกาะแกกินเหรอ แกล่ะหวังอะไรจากลูกสาวฉันหรือเปล่า จนแล้วยังไม่เจียมเนื้อเจียมตัว
ผมไม่ได้หวังอะไรเลยครับ ผมหวังก็แค่ให้นุชเป็นคนดี แต่ที่ผมเห็นวันเนี้ยมันไม่ใช่เลย
นี่แกว่าฉันเหรอไอ้ฟุก
พอได้แล้ว ใจเย็นได้ไหมนุช คุณก็ด้วย ถ้าเกิดว่าไม่พอใจกันเนี่ย ก็ไม่ต้องแต่งงานกันสิ จะได้ไม่ต้องมาทะเลาะกันแบบนี้
ยีนุชคุยไว้ซะเยอะเลยนะ เป็นไงล่ะเพราะเทพบุตรของแกอะ ฉันไปดีกว่า
ทิพย์เดี๋ยวก่อนสิ เพราะแกคนเดียวเลย ฉันต้องมาอับอายขายขี้หน้าเพื่อนเนี่ย
ช่างมันเถอะลูก รู้ตอนนี้ดีกว่ามันรู้หลังแต่งงาน
ที่ผ่านมาผมดูคุณผิดไปจริงๆนุช
ฉันตั้งหากแหละที่ต้องพูดคำนั้น
ถ้าคุณคิดจะคบกับผมเพียงเพราะผมรวย คุณคงไม่เหมาะกับผม
แกหยุดพร่ำเพ้อได้ละ เสียเวลา ไปเถอะยายนุช เรากลับบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิครับ ถ้าเกิดว่ากลับไปตอนนี้ก็อดได้รู้ความจริงสิครับ
ความจริงอะไรของแก
ก็ความจริงที่ผมไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดยังไงล่ะครับ
นี่มันไอ้ลุงที่เราเจอในหมู่บ้านนี่ค่ะคุณแม่
จริงด้วย นี่แกมาทำอะไรตรงนี้
ก็มาบอกความจริงกับพวกเธอไงล่ะ
ก็สมควรแล้ว คุณพ่อครับพอดีว่าผมกับแฟนจะแต่งงานกันคุณพ่อคิดว่าไงครับ
คบกันนานแล้วเหรอลูก เชื่อใจเขาเหรอ
ครับพ่อเราคุยกันไว้ว่าถ้าเรียนจบแล้วกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่เราจะแต่งงานกันนะครับ
ถ้าลูกตัดสินใจแล้ว พ่อก็เชื่อใจลูกนะ แล้วจะให้พ่อไปคุยกับเขาเลยไหม
ได้ครับพ่อแต่เดี๋ยวผมขอถามนุชก่อนนะครับว่าเขาจะให้พ่อเข้าไปคุยวันไหน นี่ครับแฟนผมครับพ่อ
คนนี้เหรอ
ใช่ครับ คุณพ่อเคยเห็นด้วยเหรอครับ
เคยสิ พ่อเจอเขาเมื่อ2 วันก่อนนะที่หมู่บ้านของเพื่อนพ่อ
จริงเหรอครับ เพิ่งกลับไทยไม่กี่วันก็ได้เจอคุณพ่อซะแล้วโชคดีจังเลยนะครับ
ฟุกก่อนจะแต่งงานน่ะพ่ออยากจะลองใจเขาก่อน ว่าเขาจะรักลูกของพ่อจริงหรือเปล่า
ลองใจลองใจอะไรเหรอครับ
เอาน่าทำตามที่พ่อบอกแล้วกัน
ก็ได้ครับ ถ้าคุณพ่อผมไม่ได้บังเอิญเจอคุณก่อนผมก็คงพลาดท่าแต่งงานคุณไปแล้ว
นี่ลองใจกันแบบเนี้ยมันเกินไปหรือเปล่าคะพี่ฟุก
มันไม่เกินไปหรอกนุช ตอนนี้ผมได้เห็นนิสัยที่แท้จริงของคุณกับแม่แล้ว คุณพ่อของผมอุตส่าห์วางแผนจะให้ลูกสะใภ้ไปดูบริษัทที่ระยอง น่าเสียดายนะครับ
บริษัทที่ระยองคุณแม่คะ
เออ คุณฟุกคะ แม่ขอโทษนะแม่เข้าใจผิดนะ
คุณสองคนไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับ คนที่หวังแต่จะสบายแบบเนี้ยไม่มีใครเขาอยากร่วมสร้างครอบครัวด้วยหรอก สมัยนี้ผู้หญิงเขาทำอะไรได้ด้วยตัวเองไม่ต้องหวังพึ่งผู้ชายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ แต่ผมจะบอกอะไรให้นะครับ จำเอาไว้นะครับคนเราถ้ารักกันจริงต้องจริงใจต่อกัน ถ้าไม่มีก็ร่วมกันสร้างไม่ใช่หวังแต่จะเอาสบาย ไปกันนะครับคุณพ่อ
พี่ฟุก คุณแม่